สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสื่อการสอนคณิตวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ซึ่งนั่นก็คือพหุนามหรรษาค้นหาคำตอบนั่นเองค่ะ ซึ่งสื่อตัวนี้จะใช้ในการเรียนการสอนในขั้นฝึกทักษะและก็ขั้นนำไปใช้นะคะ โดยจะเป็นในรูปแบบเกมนะคะ เราจะให้นักเรียนของเราเนี่ยแบ่งกลุ่มแล้วก็ให้นักเรียนแข่งขันกัน อีกทั้งยังสื่อตัวนี้สามารถบูรณาการวิชาภาษาอังกฤษให้เข้ากับวิชาคณิตศาสตร์ได้อีกด้วยค่ะมาดูตัวประกอบ มาดูส่วนประกอบของสื่อกันเลยค่ะ มันจะมีคำสั่งนะคะ ข้างบนนี้จะเป็นคำสั่งนะคะ แล้วก็ช่องด้านซ้ายนี้จะเป็นคำถามนะคะ คำถามเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนถอด ชุดได้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนถอดออกได้ ด้านขวานี้เป็นช่องที่เป็นคำตอบ เราสามารถถอดออกได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็คำตอบของเราเนี่ยจะมีเยอะกว่าคำถามนะคะ แล้วก็จะมีคำศัพท์ที่เป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ เราสามารถถอดออกได้นะคะ โอเค มาดูข้างล่างนี้เป็นช่องที่ใส่สำนวนนะคะ สมมุติว่าเราตอบได้ช่องนี้ เราก็เอาคำศัพท์คำนี้มาใส่ในช่องข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ อ่ะ มาดูวิธีการเล่นเลยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะให้นักเรียนอ่านคำสั่งนะคะ คำสั่งมีอยู่ว่าจึงจับคู่พหุนามทางซ้ายกับทางขวาที่เท่ากันเพื่อหาว่าสำนวนที่ซ่อนอยู่คืออะไร มาดูข้อที่หนึ่ง x กำลังสองลบ เจ็ด x ลบ หกสิบ แยกตัวประกอบได้อะไรคะ ก็จะได้ x ลบ สิบสอง ทั้งหมดคูณด้วย x บวก ห้า ถูกไหมคะ อ่ะคำตอบของเราก็คือช่องนี้ แล้วมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่มีคำว่า success นะคะ เราก็ถอดออกแล้วก็มาใส่ในช่องสำนวนข้างล่างนี้นะคะ ให้ตรงกับข้อที่เราที่เราตอบด้วยนะคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งได้แล้วคำว่า success นะคะ มาดูข้อที่สอง สี่สิบเก้ากำลังสองลบหนึ่งร้อย แยกตัวประกอบได้อะไรเอ่ย ก็ได้ เจ็ด x ลบ ลบ สิบ ทั้งหมดคูณด้วย เจ็ด x บวก สิบ ถูกไหมคะ ก็จะมีคำภาษาอังกฤษที่มีคำว่า is อยู่ แล้วก็ถอดออกมาใส่ข้างล่างนี้เช่นเดียวกัน ให้ตรงกับข้อที่เราตอบเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งเราก็จะได้คำว่า success is แล้ว แล้วก็ เอ๊ะ แล้วคำสำนวนที่เราจะค้นหาเนี่ยมันคือสำนวนอะไรนะ ฝากไว้ให้นักเรียนกลับไปคิดนะคะสำหรับวิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ